ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้ว แล้วเรากำลังจะไป ทำอะไรกันครับ
ลุยน้ำ
ลุยน้ำ เย้
แม่ไปจอดเส้นทางก่อนว่ามีหอยขวางหน้าหรือเปล่า
โอ้แม่ต้องไปสำรวจเส้นทางก่อนเหรอเนี่ย ถ้ามีหอยขวางอยู่ทำไงครับ
เปลี่ยนเส้นทาง
ไม่มีครับ
เส้นทางไปถึงจนถึงปลายน้ำ
ไม่เห็นเลยครับ
ไม่มีเหรอ
ขอไปเดินดูอีกทีนะ
อย่างนั้นก็พอแล้ว
ไม่มีครับ
ข้างหลังเปียกไหม
<laughs> เปียก แต่มันก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะ อัน DIY ของคุณเนี่ย
ใช่
เพราะไม่งั้นเราจะเปียกเยอะกว่านี้ใช่ไหม
ใช่
นี่เรามาทดสอบ DIY ด้วย อะไรนะ ที่กันกระเด็น DIY จากขวดน้ำ
อยู่ ไม่ต้อง กลับ
กับรถ
ไปนะ พาหล่น
ผ้าหล่นอยู่ตรงไหนหรอ โอ้ผ้าเช็ดรถ สาพกมา
ไหนนะ
ครับ โอ้มีไฟด้วย ไฟส่องสว่าง
ไหนนะ
ป้าหรอก
เอาไปด้วยได้ไหม ไม่เป็นไรแม่
แม่ว่าเริ่มลงเม็ดอีกแล้วล่ะ เดี๋ยวเรา กลับขับเข้าบ้านไปเก็บตัวก่อน รอให้ฝนหยุด แล้วค่อยมาตะลุยใหม่